โอเคครับผม เวลาตอนนี้ก็ประมาณตีสี่ครึ่งนะครับ เราจะเดินทางกันที่ เดินทางไปที่บ่อบ้านกาดอำเภอแม่แตงนะครับผม อ่าไปลุ้นกันนะครับว่า วันนี้เราจะมีผลงานไหมครับผม ไปกันเลยครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่หมายแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้ลง เหยื่อแรกนะครับผม หกโมงสิบห้านาทีนะครับ ก็เดี๋ยวเช้าๆนะฮะจะถ่าย บรรยากาศ แล้วก็วิวให้นาๆเพื่อนๆได้ชมกันนะครับผม สวัสดีเช้านี้ครับผม อ่าเช้านี้ผมพามา ที่บ่อบ้านกาดนะครับผมอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม นี่ครับบรรยากาศยามเช้าครับผม ก็ลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยครับผมเช้านี้ก็มีเพื่อนๆนักตกปลานะเข้ามาละสองสามเจ้านะครับผม เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ ว่าวันนี้เราจะมีผลงานไหมนะครับผม สวัสดีครับผม วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับผมกับช่องตกปลากับน้าเอกอ่าวันนี้เรามา บ่อบ้านกาดกันนะครับ ก็ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่าเราจะมีผลงานไหมนะครับ วันนี้ ที่บ่อบ้านกาดนะครับ ก็ไม่ได้มานานแล้วนะครับ ผมเป็นน่าจะเป็นเดือนได้แล้วครับ ก็ลองมาลุ้นดูว่าวันนี้เราจะมีผลงานให้น้าๆเพื่อนๆได้ รับชมกันไหมนะครับ ผม ไปลุยกันเลยครับ
เดียวกันวัดบ้านเฮาก็ ตั้งพระธาตุ เจริญโภคทรัพย์นะครับก็ใกล้จะเสร็จสิ้นลงแล้ว เราก็ต้อง ได้ไปบอกบุญที่อื่นนะครับถ้าเสร็จสิ้น จะมีกินใหญ่การหลวงของทางวัด ก็จะได้บอกบุญกันอื่นเปิ้นก็จะได้มาร่วมทำบุญเหมือนเราไปร่วมทำบุญเปิ้นนะครับวัดอื่น แต่ตอนนี้ ก็ตั้งพระธาตุก็ใกล้จะเสร็จสิ้นนะครับ ตั้งยอดพระธาตุ
มันมีตัวฮะ
ชัด
ย่อนมาได้
นะครับก็ได้
ย่อนหวบลงไปเลย
มาตั้งไว้ อย่างในวัดแล้วนะครับตั้งบนวิหารพร้อมที่ เราจะได้ทำพิธี ยกฉัตรขึ้นสู่ยอด พระธาตุเจริญโภคทรัพย์ ในวันข้างหน้านะครับก็คงทำบทที่เดือนไปข้างหน้า
ก็ กระดิ่งหย่อนลงไปนะครับผมก็ไม่มีตัวครับเดี๋ยวเราลุ้นกันต่อไปครับ
ดังนั้น เชิญชวนเน้อพี่น้องบ้านเฮานะครับในวันพรุ่งนี้ มาร่วมทำบุญตักบาตร เนื่องในวันเดือนสี่เป็ง เหนือ ก็คือเดือนสี่เป็งนะครับ พอ วัดอื่นเป็น ได้มาบอกบุญก็จะได้นำปัจจัยส่วนนี้ ไปร่วมทำบุญ กับวัดนั้นๆตามที่ เราได้ปฏิบัติกันมาทุกๆปี นะครับ วันพรุ่งนี้ก็คงตอนเช้ามืดก็คงจะมีพี่น้องบ้านเรา
มาแล้วครับผมแต้มแรกเช้านี้ครับผม
มาตามขันเข้า นะครับตามขันเข้า ปกติแล้ว บ้านเราตัง ปลวง ยงยุทธยามิตรนะครับปลุกผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่บ้านกาดเราของของเราก็ได้จัด
ครับก็ไป โอ้เสียวนะตอนมันน็อกเข้าไป
งานวันเด็ก ผู้แก่ เยาวชนหรือ
ที่ตักอยู่ไหนอ่ะ
ลูกหลานของพี่น้องบ้านเฮา
ที่ตักอยู่นี่ครับ
ก็ได้ผ่านไปนะครับ เป็นวันเด็กแห่งชาติ
อยู่ไหนล่ะอ๋อ
ทางวัดเฮาก็ จัดทุกๆปี นะครับบอกว่าสมัยใด เราก็ได้จัดให้ กับละเอกละอ่อน
โอ้ไซโล
ไซโล
เอ้ยไซเอ้ยไม่ถึงไซประมาณ
ให้มา
ไอ้เจ็ดแปดขีดอะ
อ่ะฮะ
กินเบ็ดให้
ร่วม ในวันเด็กแห่งชาตินะครับตอนนี้ก็คงจะ ทางพระหลวงเพิ่นก็ได้ดำเนินการ ของฝ่ายปกครองของในหมู่บ้านของเขา และทางวัด
ได้อยู่ได้อยู่
ก็ได้ประชาสัมพันธ์ให้กับ
ถอยไปถอยไป
พ่อแม่พี่น้องศรัทธาบ้านเฮา
โอเคครับผมเป็นเจ็ดแปดขีดได้ยังเนาะ
นะครับ ได้ร่วมแรงร่วมใจกัน
ว่าไปเลยอ่ะพี่น่ะ
เอ้า
เราจะมีงาน
ถอยถอย
ขอกล้องกันเดี๋ยวนะ
ทางวัดทางวาไปทางหน้าแห่งลาย
นี่ครับผมมาแล้วผมเต็มแรกเช้านี้นะครับผม
สิ่งลายอย่างนะครับ ก็คงจะ ตั้งแต่เดือนหน้าไป
หอมเดียวอ่ะ แต่ตัวแรกมันพูดหย่อนไปอะไรเงี้ยตัวนึง
ก็ได้ก็ตั้ง
มันกุ้งเลยเหรอ
พระหลวง
หนาว
ก็คงจะได้อู้จากับพ่อแม่พี่น้องตั้งศาลา ก็ได้มานอนที่วัด
นี่ครับผมแต้มแรกเช้านี้ครับผม
สร้าง
นี่ ไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับ
พญานาคขึ้นนะครับ
ไปเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับผม
คงเหลือแห่ง สองทิศนะครับ
ขอฮัลโหล มึงบอกกับมึง โอ้มันมีแค่ยัง
โอ้ตัว
มึงบอกกันเนาะ
อืม
นี่นี่ด้วยเย็น เย็นเย็นแบบ มันดึงกันไปท่าไหนวะ ดูม้วนนี่เลยอ่ะ อ๋อโอเค เอาวิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยว ก็ มีอาการอยู่นะฮะ แต่ไม่ได้ปลาครับ
วิ่งก็สวยเลย
นี่ก็สวยเลยครับผม นี่ฮะ หลุดหมดแล้วไม่พงไม่พรม
กินคันนี้
ไม่รู้ว่ากินทางไหน พุ่งทั้งคู่เนาะ โอเคครับมีลุ้นมีลุ้น ไปลุ้นกันต่อครับ ก็ตอนนี้นะครับผมเก้าโมงครึ่งแล้วครับ ก็ เดี๋ยวเราลุ้นกันต่อไปครับผม ก็ไม่ได้มานานเลยนะครับผม แต่ก็ยังมีดึงมีกินเรื่อยๆนะครับแต่ ยังไม่ได้ตัวเพิ่มครับผม ไปลุยกันต่อครับ ก็ตอนนี้ก็ประมาณสิบโมงครึ่งแล้วครับผม ก็มีน้องเข้ามาเก็บค่าบริการนะครับผม ก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะลงได้ประมาณหกคันนะครับผม ตอนนี้ก็ ยังไม่มีอาการนะครับผม ลุ้นกันต่อ โอ้โหไม่ทัน
แล้วคันนี้ เกี่ยวกันเหรอ
ไม่ทัน
โอ้
เก็บอันนี้เลยอีกแล้ว
มัน
โอ้โหไม่ทันนะครับผม โอ้
มาเลยจ้ะ
ไปเกี่ยวกันนะ ไม่น่าพลาดเลยครับผม
พอโยนเนี่ยมันก็เลยจะจับเลย
โอ้ ไม่ทันนะครับผมไม้นี้ ก็ กระดิ่งยืดอย่างสวยเลยครับผม ไปเดี๋ยวเราลุ้นกันต่อครับ กินเบามากนะครับผมตัวนี้ ค่อยๆหย่อนค่อยๆหย่อนนะผมสับเลยนะผม โอ้กินเบาขนาดอะ กินเบาขนาดเลยอะ กระดิ่งหย่อนลงหย่อนลงหย่อนลงได้ว่ะ เดี๋ยวมาพุ่งเลยนะ ให้ซับให้ไอ้สดคาน ภาพ ตักเอาสิ ถ้าตักดู เอ๊ะมันยังยังว่ามีกิ่งไม้หาลุ่มมัน ค่ะ ไปแล้วโอ้โหครับผม ได้งานด่ะ โอ้โห เนาะกินเบาขนาดอ่ะ ย่อนย่อนย่อนลงไอ้ซับเลยอ่ะ
โอ้แต่สวยงามเลยเนาะ
ครับ นี่ครับผมมาอีกแต้มแล้วผม ไซส์สวยๆนะกินเบามากนะครับผมตัวนี้ ก็ลูกตุ้มก็มีอาการหย่อนลงหย่อนลงนะผมก็สับเลยนะครับผม
ผมพวกไม่ตวงง้างอย่างเดียวพี่
นี่ครับผม แต้มที่สองมาแล้วครับ นี่ครับโอ้โหไซส์สวยๆเลยครับผม ไปครับเดี๋ยวลุ้นกันต่อไปครับผม โอ้โหไม่อยู่พี่ดูดิเวลาวิ่งอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
โอ้โหไหลอย่างสวยไม่มีตัวนะครับผม เวลานี้นะครับผม ก็เที่ยงวันแล้วครับ ก็ นักตกปลาก็วันนี้ก็มีอยู่หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก เจ็ดท่านนะฮะถ้ารวมผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรารอลุ้นกันต่อครับ อยู่ครับตัวนี้
เออมาทางนี้
หืม
มาเกี่ยวทางนี้
อ่า ไม่ใช่มั้งพี่ต้องยกขึ้นหรือเปล่า อืม ยกคันนี้ขึ้นอ้าว
ด้วยกันแล้ว
มาด้วยกันหมดเลย
อ่า
โอ้โหหนักมากเลย อ่า ปลากันเนาะ
ระวังตะเพียน
ตะเพียนนี่เองหรือว่ากินเบ็ดแรงนะครับผม โอเคตะเพียน เพียน ที่เราเอาผ้ามาหน่อย ตะเพียนนะครับตัวนี้ โอ้หลุดพอดีเลย นี่ฮะ ตะเพียนครับผมตัวนี้ มาอีกหนึ่งแต้มครับ ก็เข้าสู่ช่วงบ่ายแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นช่วงบ่ายกันต่อนะครับว่า จะมีผลงานเพิ่มหรือเปล่านะครับ
โอ้โหเบาเบา
อยู่ครับผมอยู่ โอ้โหบ่นนิดเดียวเองครับผม บ่นไม่ได้เลย โอ้ปลานิลแน่นอนครับผมตัวนี้ นี่มาแล้วครับ
โดนโดนคันพิน โดนคันพินมา
โอ้โห
มานี่เลยมานี่เลย พิน
เดี๋ยวไปเยอะทางโน้นสักหน่อย อ๋อผมไม่ต้องเก็บแล้วล่ะครับผม อ่าผมเก็บเลยครับผม
ไม่พินพินต้องปล่อย
คันนี้อ่ะ
พินต้องปล่อยให้มันว่างเลย
อ่ะ มันจะรวบมาหมดเลยนะทีนี้นะ
อ่า
มันจะรวบอีกสองคันนี้มาหมดเลยนะครับผมใส่อย่างนั้น
คันนี้อยู่ใกล้นี่ไม่เป็นไร
โอเค
ลอยแล้ว
งั้นเอากลางนี่เลยเนาะ อ่ะ มาละมันลอยมาแล้วนะ มันจะหนัก รวบมันมาหมดเลย
เดี๋ยวมาหมดเลยนี่วะ
ใช่ถ้าคันนั้นไม่พ้นมันเนี่ย โอ้โหมีไซส์นะครับผม โอเคครับผม กว่าจะได้แต่ละตัวครับ บันเทิงทุกไม้เลยครับมาบินดึงเข้ามาเลยครับ อ๋อไปเกี่ยวนู่นเหรอครับผม อืมดึงไปเลยครับดึงเข้ามาก่อนเลย โอเค โอ้โหไซส์สวยมากครับตัวนี้ อาจจะเป็นปลานิล short body เดี๋ยวมาดูไซส์กันนะครับ จริงๆแม่ตัวนี้มัน short body body ดูหางมันดิ ใช่ไหมหางมันเล็กไงนะ โอ้โห ขอเต็มปากนะครับ ชุดนี้
ยอดโอ้โหเนี่ยตัวเนี่ยแค่สามโลอ่ะ เนาะมันเนี่ยมันแบบ
อ่า โอ้โห นี่ตะขอม้วนทะลุเลย
อือหือ
แล้วก็เกาะข้างนี่ตัวหนึ่งนะแล้วก็ ตัวตะขอนี่ม้วนทะลุดูฟันนี่ครับผม
เอาเอาเอา
เอากล้องมาดู นี่ครับนี่มาดูชุดตะขอเรานะครับนี่ ดวงเล็กนิดเดียวนะครับนี่ โอ้โหนี่ทะลุเหงือกไปเลยครับนี่ นี่นะดูทะลุไปเลยนะโอ้โหอย่างนี้อยู่แน่นอนครับผม นี่ครับ โอ้โหมาเดี๋ยวดูมาไซส์มาดูไซส์กันนะครับ
ดูฟันปลานิลก่อน
อ่า ดูฟัน นี่ฮะฟันปลานิล โอ้โหคมมากนะครับปลานิลที่นี่บ่อบ้านกาดนี่เราต้องวัดแรงๆนะครับบางคนถามว่าทำไมวัดแรงจังคือปลาที่เนี่ยมันไซส์ใหญ่นะครับผมแล้วก็ปากเขาเนี่ยค่อนข้างเหนียวมากครับผม นี่ฮะ นี่ฮะไซส์เกือบสองโลนะน้องพิน โอเคครับไปลุยกันต่อครับโอเคครับตอนนี้ก็บ่ายสองแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะมา รีวิวสถานที่ให้นะครับผมเนาะกับบ่อบ้านกาด ไอ้ตรงข้างบนนะครับผม ซุ้มด้านบนนี้ก็จะเป็น ร้านอาหารตามสั่งนะครับผม ร้านอาหารตามสั่งก็จะมีพวกก๋วยเตี๋ยวมีอาหารตามสั่งต่างๆนะครับ ถ้าไม่ได้ไม่ได้ห่อมาก็สั่งได้นะครับ ข้างบนนี้ แล้วก็ด้านล่างนี้ก็จะมีห้องน้ำนะครับนี่ตรงเป็นกระท่อมเนี่ยมีห้องน้ำนะครับผม ก็ พักผ่อนชิวๆสบายๆครับ ที่บ่อบ้านกาด นี่ฮะ ก็จุดที่ผมนั่งนะครับผมก็ ตรงนี้ก็จะมีโครงเหล็กเก่านะครับผมก็ ขยับออกมาเดินออกมาประมาณสัก ห้าหกเมตรได้นะครับผมก็ก็จะอยู่จุดนี้นะครับผมที่ผมตีเบ็ด แล้วก็ตีออกไประยะประมาณสามสิบ สามสิบเมตรได้ครับผม โดยประมาณเนาะ โอเคครับถ้าเพื่อนๆมาก็ ลองมาลองกันได้นะครับผม ไปเดี๋ยวเราลุ้นกันต่อครับ กลุ่มนี้แหละวะ
เนาะ ไล่มันลงนั่น
โอ้โหสวย
มาอีกแต้มครับผมกับช่วงบ่าย ไม่ดูข้ามของพี่นี่เอ้าหลุดครับผมตัวนี้ โอ้เสียดายมากเลยครับผม สู้เบ็ดสู้มือดีมากเลย โอ้ หลุดครับตัวนี้โอ้โห ก็ สู้มือดีมากเลยนะครับตัวนี้ นี่นะฮะหลุดไป นี่เม็ดโฟมหายไปครับผม โอเคครับเอาใหม่ครับผม โอ้ สู้ดีตัวนี้
แรงดีอยู่
หลอกวิ่งออกมากเลยครับ
เอ่อการเทวัดแล้วก็ยังไอ้นี่อยู่
ไอ้ตอนวักเนี่ยมัน ก็สำหรับวันนี้นะฮะก็ปลากินเรื่อยๆนะ ปลาก็กินเรื่อยๆนะครับผมก็ไม่ได้ ไม่ได้ห่างมากไม่ได้จัดมากนะครับ ก็ตัวเมื่อกี้ที่พลาดไปนี่คือตึงมือเลยนะครับผม ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราก็ มาลุ้นกันต่อช่วงเย็นๆนะครับผม
พา ฝันเดินทางไกล เจอที่เมืองแห่งใหม่ เมืองที่รอยยิ้มพลางดังฉัน ทอง ฟ้าเป็นกำลัง พื้นน้ำคอยกอดฉัน ในสักวันที่
นะครับผมก็สี่โมงครึ่งแล้วนะครับผม ก็หลังจากที่เราทำหลุดไปตัวหนึ่งเมื่อกี้ก็ ช่วงบ่ายสองก็ เงียบยาวเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวไม้นี้เราลงเป็นเหยื่อ ไม้สุดท้ายแล้วครับผมก็เดี๋ยวเราทยอยเก็บของแล้วครับพอวันนี้เรา มาเช้าเย็นกลับเนาะ พอเราว่างวันนี้วันเดียวนะครับผม เดี๋ยวเราลุ้นไม้นี้ไม้สุดท้ายนะครับผม เข้าสู่ช่วง ห้าโมงเย็นครับผม ก็ อาการก็เงียบเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวสักห้าโมงครึ่งเราก็จะเก็บของแล้วครับวันนี้เรามีธุระเนาะ
มันไม่
วางมานู่นเลยเก็บสายให้นิดนึง เอาลบวางนี่ทำไมปลาเนี่ย
เขาไม่ให้ตัดเลยเหรอ
ทำอะไรก็ได้
ตัดแล้วก็ แล้วก็เก็บ
วางบนถังแดงครับผมเดี๋ยวเรามาดูผลงานรวมของวันนี้นะครับผม ไป ก็พอเอาตัวรอดนะครับผมสำหรับวันนี้ ไปเช้าเย็นกลับ กับบ่อบ้านกาดนะครับ นี่ครับผม นี่ครับผมโอ้โห ปลานิลโบโบนะฮะ สามแต้มครับผมแล้วก็ตะเพียนเล็กหนึ่ง นี่ฮะ โอเคครับผมก็ยังไงก็ผมขอฝากนะนะเพื่อนๆนะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นหนึ่งกำลังใจให้ผมนะแล้วเดี๋ยวทริปหน้าผมจะไปที่ไหน ติดตามกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ